วันนี้ประเทศไทยเราปกครองด้วยระบบอะไรครับ เดี๋ยวผมถามพวกคุณบ้างที่เป็นสื่อประชาธิปไตยใช่ไหมอ้าวในเมื่อเป็นประชาธิปไตยไอ้หกสิบสองเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะบอกไม่ฉันไม่เอาแล้วแต่อีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์บอกฉันอยากได้อะ แล้วมันจะเป็นยังไงอะพวกคุณคณะก้าวหน้าคุณบอกเขาเป็นประชาธิปไตยเขาไม่ใช่เผด็จการ แต่นี่คุณกำลัง เข้าสู่อีหลอบคำว่าเผด็จการหรือเปล่าผมก็จะบอกว่าอย่างนั้นผมจะไปล็อบบี้บอร์ดนะ บอร์ดที่ไม่ใช่พวกคุณน่ะบอกถ้ามีเอาเข้าบอร์ดก็ให้โหวต ว่าให้พิมพ์ต่อแล้วพวกคุณจะว่ายังไงพวกคุณก็จะออกมาโวยว่าเอ้าเอาเสียงส่วนใหญ่มากดดันเสียงส่วนน้อยตอนนี้พวกคุณกำลังเอาเสียงประชาพิจารณ์ส่วนใหญ่มากดดันอีกสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือเสียงส่วนน้อยคุณเป็นส่วนใหญ่ในการทำประชาพิจารณ์แต่คุณเป็นเสียงส่วนน้อยในบอร์ดประกันสังคมนะครับ